หนุ่มกรรชัยย้อนวัยใส 18 ฝน แต่เจอคนแห่ซูมโฟกัสผิดจุด เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่คนพูดถึงไม่เว้นวันทีเดียวครับสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เจ้าของรายการเรตติ้งกระฉูดแบบฉุดไม่อยู่อย่างรายการโหนกระแส ที่เวลานี้เจ้าตัวเองครับก็มีกระแสไม่แพ้ใครเช่นกัน แถมล่าสุดนั้นหนุ่มกรรชัยครับยังมีเรื่องให้ชาวเน็ตได้พูดถึงในความแซ่บกันต่ออีก เมื่อเจ้าตัวนะครับโพสต์ IG ส่วนตัว เป็นภาพย้อนวัยสมัยแรกรุ่น พร้อมกับข้อความว่า ตอนนั้นพี่ 18 #ถ่ายกับคุณขมสบันงา งานนี้นอกจากความหล่อเหลาที่ชาวเน็ตกรี๊ดกราดกันแล้ว ก็ยังพากันแห่โฟกัสผิดจุดกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อความนี้ที่บอกว่ารูปที่2พกข้าวหลามไว้กินเหรอคะแซ่บเวอร์ เม้นต่อมาก็บอกว่านึกว่าเห็นอยู่คนเดียว 55 xx มาก อีกเม้นก็บอกว่ารูปที่2ต้องมีซูมกันบ้าง กดผ่านแล้วต้องย้อนมาดูรูปที่2ตามคอมเมนต์ เมนนี้ก็บอกว่าน่ากลัวเป็นคนหิวบ่อย พกข้าวหลามติดตัวตลอด 555 ส่วนเมนนี้นะครับก็บอกว่าพี่หนุ่มเอียงขวา แต่ละคอมเมนต์ครับเรียกว่าโดนเป้าตรงๆของตัวเองแย่งซีนไปซะงั้น อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ